อ่ะรีวิวร้านดี
รีวิวอันนี้ขนมนะคะ
โรเตอร์โรสอะไรเขาเรียกอะไรขนมโรเลอร์เหรอโรเลอร์
ก็บอกว่าโรเร็ว
โรเลอร์ อ่ะ
มีปากกาด้วยมีปากกาด้วย
อืม
มีปากกาด้วยนะสีแดงด้วย
อืม
นี่ เป็นห่อใหญ่นะเป็นห่อใหญ่ นี่เป็นห่อใหญ่เลยนะ หนูเท้า
น้องอิงไปไหนมา บอกทุกคนสิคะว่าน้องอิงไปไหนมา
ซีจี แต่ฝนตก
ไปซื้อ แต่ฝนตกว่าจะไปเท่าแก่น้อยก็ไปไม่ได้ใช่ไหม แล้วทำไงอีก
แล้วก็
ไปซื้ออะไรจะไปซื้ออะไรเราจะไปซื้ออะไรมาเราไปซื้ออะไรมาบ้าง
ขนมซอน
อืม
แล้วก็
ซื้อมาเยอะไหม
อะไรก็มะเขือเทศ
อืม
ขนมมะเขือเทศ
พี่นาวินชอบกิน
อันนี้หนูชอบกิน
อันนี้หนูกับพี่ภูผาชอบกิน
ใช่
อืม
พี่ชอบกินอันนี้นะคะไม่มี
อืม
พี่วินชอบกินนะคะ
อืมแล้วหนึ่งแถมหนึ่งด้วย
ใช่
อืม ยังไงอีกนะ
ฟันเหม็นเหรอคะ อันนี้แบบ เป็นซอยใหญ่ๆอ่ะ
อืม
นี่เป็นซอยใหญ่ๆ
อืม
เป็นซอยใหญ่ๆที่ว่าเป็น ห่ออ่ะ
อืม
แต่ที่หนูไม่กินอะไรอ่ะ
อืม
แต่ที่หนูกิน ถั่วเบส ถั่วทุเรียน
อืม
หนูไม่กินเค้กอะไรเลยนะ
อืมอืมอืมแล้วยังไงต่อคะ
ใช่อ่ะ
แล้วยังไงต่อคะ
แล้วก็แม่กินทุเรียนได้ หนูกินอันนี้ได้นะ
อืม
แล้วก็พี่วิกินอันนี้นะคะพี่วิกินอันนี้
อืม
เป็นสปายแจ็คจ้ะอันนี้เป็นสปายแจ็ค แม่ใช้สปายแจ็คไหมอันนี้อ่ะ
อันนี้โรลเลอร์
อ๋อ
รูเลอร์รูเลอร์รูเลอร์
ลุงเลิกคิดว่าอะไรอ่ะ
ขนมมีรู
ขนมมีอยู่
อืม
มะเขือเทศนะคะมันมีรอยมะเขือเทศ
อันนี้ มันมีรสมะเขือเทศกับรสพริกหยวก
ใช่
อืมมันจัดโปรโมชั่นอยู่หนึ่งแถมหนึ่งก็เลยซื้อมา
สีมาแล้วก็ขาแผล
อืม หืม
แล้วก็ว่า
กรอบไหม
ก็
อืม
มันหล่น
วันนี้ให้ฟรีสไตล์หนึ่งวันเพราะแม่มีภารกิจ หลายอย่าง ใช่ไหม มัดผมก่อนต้องมัดผมให้เรียบร้อย
อั นนี้เป็น โซเหมียนใหญ่ๆนี่อันนี้เป็นเล็กๆแบบพี่หนูเป็น
อืม อืม
ผู้ใหญ่เหรอ
อืม
เสียงของไม่ดี ยงของไม่ดี
อืม อืม อ่ะน้องอิงไปเอากิฟมานะคะ
เอากิ๊บปัดผมมาเหรอแม่
ใช่น้องอิงไปเอากิฟปักผมมากิฟ butterfly หนูอะไป อันนี้ไว้นี่แหละเดี๋ยวมันจะหก หนูไปเอากิฟปักผม butterfly หนูมาไป เดินไปเลยค่ะไม่มีอะไรเราต้องเป็นผู้หญิงที่ทนถึกบึกบึน มีแต่ขนม นี่ก็ขนม นี่ก็ขนม ขนมขนม
หาไม่เจอ
อยู่ตรงเก้าอี้สีแดงไงคะ
เก้าอี้สีแดง
ใช่หนูเอาไว้ตรงเก้าอี้สีแดงไง ใส่นางก่อนใส่นางก่อน ใส่หัดให้นางเฮ็ดเดี๋ยวจะของเอง
นี่เหรอแม่
ใช่ค่ะเอามาสองอันยังคะ
ให้ทุกคนดูได้ไหม
ได้สิคะมาสิคะนั่งสิคะนั่งนี่นั่งนี่ค่ะ
โอ้
อืมอืมอืม
อันนี้คะ เป็นกิ๊บกับผมบัตตี้ไฟ
อืม มันมีลักษณะเป็นยังไงคะ butterfly
มันสวยดีสีดำก็ไม่สวย
มันต้องเป็นสีอะไรคะถึงสวยใส่ชุดสีชมพูก็ต้องปัด
สวย
เป็นสีชมพูใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืม
เป็นกิ๊บปรับผมอะคะ นี่เป็นกิ๊บกับผล นี่เอาไว้ให้แม่
ได้ค่ะเดี๋ยวแม่ใส่ให้นะคะ
มัดผมใหม่พับผมใหม่
มัดผมแล้วเมื่อกี้
โอ้อยู่ในซอยเลยบัตตี้ไฟอยู่ในซอย
Butterfly อยู่ในนี้เดี๋ยวมัดแม่ใส่ butterfly ให้นะคะ
4 5 6 7 8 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 4 5 6 7 8อันนี้เป็นขนม
อืม อืม คาราด้าของพี่ภูผา
ใช่ค่ะเอามาดูเรียนแล้วค่ะ อันนี้เป็น
อืม
สมัยเจ๊เจ๊
อันนี้นาวินชอบกิน
ใช่อันนี้สบายเจ๊เจ๊แบบกันนะคะ สมัยเจ๊เจ๊อันนี้ เป็นห่อ เอ็ม ห่อ
รุลเลอร์
ลุงเดอร์
บิ๊กแพ็ค
พี่แพทอันนี้พี่แพท
อืม
อันนี้เป็นพี่แพทพี่แพท
อืม
เดี๋ยวแม่บับผมให้หน่อย
อืมเดี๋ยวแม่จะมัดผม ให้น้องอิงก่อน
ขี้ฟัน
อืม แปรงฟันยังเนี้ยเมื่อเช้า
แม่ฟันแล้ว
แปรงฟันแล้วค่ะ
อันนี้สบายและเจ็ต สบายและเจ็ตสบายและเจ็ต อันนี้ขอ สบายและเจ็ตเป็นกันนะคะ สบายและเจ็ตเป็นกันนะคะ อันนี้มะเขือเทศมะเขือเทศ อันนี้อะไรอ่ะ
อันไหนคะ
เนี่ย
คาราดาชีส
คาราดาชีตาหาเอาไหม
หันหลังให้ทุกคนดูค่ะว่ามันน่ารัก หันหลังเดี๋ยวสิหันหลังสิคะ ก้มลงค่ะเงยขึ้นสวยไหมคะ สวยไหมคะ นี่ butterfly สีชมพูสวยมากไม่หลุด มันเป็น butterfly สวยมาก
มันไม่หลุดตรงพื้น
ใช่เพราะผมน้องอิงเริ่มยาวแล้วเนี่ย เดี๋ยวต้องตัดไหมจะตัดผมไหมหรือไว้ผมยาวเหมือนแม่คะ
ก็ได้
ไว้ผมยาวเหมือนแม่เนาะถึงจะน่ารักใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อันนี้เป็น
เป็นยังไงอันนี้มันเป็นรูปอะไรคะ
รูปมะเขือเทศ
นั่งดีๆสิคะเธอ
มะเขือเทศอันนี้มะเขือเทศ
มะเขือเทศมันเป็นรสชาติยังไงอร่อยไหม
อันนี้ อร่อยคะ
อันขนม3อย่างเนี้ยอันไหนอร่อยที่สุดแล้วก็มีนี่น้องอิงชอบกินขาไก่ด้วย
นี่นะคะ
อันไหนอร่อยที่สุด
เอาไว้
เอาไว้นี่มันบังหนูเอาไว้นี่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 
ไม่ใช่เอาไว้นี้เอาไว้นี้เฮ้ย
นี่ไว้ตรงนี้ ได้ เดี๋ยวมันหกนะ
ว้า
มัม ทำเป็นเขี้ยว กัดไว้เป็นเขี้ยว ทุกคนอิงฟ้ามีเขี้ยว ทุกคน เดี๋ยวสักพัก
ใส่ไว้
อ้าว เดี๋ยวเราจะไปฝนหยุดตกแล้วเดี๋ยวเราจะไปเท่าแก่น้อยกันบ๊ายบายทุกคนก่อนค่ะ
บ๊ายบาย
เดี๋ยวน้องอิงจะมารีวิวให้ดูว่าไปเท่าแก่น้อยจะได้อะไรหรือไม่ได้นะคะลองมาติดตามน้องอิงด้วยนะคะ
กดติดตามน้องเอช่องไลน์หนูจะลองไม่ท่องไปท่องตัวกันนะคะแล้วก็ไปกับปุบบีแล้วนะคะบ๊ายบาย
เดี๋ยวน้องอิงจะกลับบุรีรัมย์นะคะ
ใช่ช่องหนูนะคะถ้าหนูไม่ใช่ ผู้ติดตามนะคะบ๊ายบาย